สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรทุกคน ช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ ดวงดาวมาแรงแซงทางโค้ง เตรียมรับมือกับเรื่องดีๆที่จะเข้ามา ทั้งโอกาสไม่ไกล ความสุข และความสำเร็จแบบจัดเต็ม ถือเป็นช่วงเวลาทองในการลงมือทำตามฝันที่เคยวางไว้เลยล่ะครับ พลังบวกจากพลดวงดาวจะค่อยหนุนหลังช่วยให้ชาวราศีมังกรนเอาไปข้างนางไทรซิเกสช่วยให้ชาวราศีดาคาเมดาได้อย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลย มาต่อกันที่เรื่องงานช่วง 3 เดือนนี้ บอกเลยว่าปังมาก ชาวราศีมังกรจะเจอกับความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ได้โอกาสโชว์ฝีมือแบบเต็มที่ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงนี้แหละใช่เลย ดวงดาวจะนำพาไปเจองานที่ท้าทายและมั่นคงแน่นอน แต่แอบกระซิบนิดหนึ่ง ช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ต้องระวังในการทำงานร่วมกับคนอื่นบ้าง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลใจไป ใช้สติ ค่อยคุย ค่อยแก้ปัญหาไป ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ และอย่าลืมว่า ความพยายามและความอดทนจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เรื่องเงินทองเงินบอกเลยว่าชาวราศีมังกรยิ้มแก้มปรี ช่วงนี้ดวงดาวเรื่องการเงินมาแรงมากๆ จะมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย อาจจะมาจากน้ำพักน้ำแรงโบนัสก้อนโต หรือการลงทุนที่แข็งที่ชาญฉลาด แถมยังมีโอกาสได้ลาภลอยแบบฟลุกอีกด้วยนะ แต่ถึงจะมีเงินเข้ามาเยอะแค่ไหน ก็อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะครับ ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เงินทองจะได้ไม่รั่วหายละ และอย่าลืมเก็บออมเพื่ออนาคตที่มั่นคงด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลัง in love ช่วงนี้ความรักหวานชื่นสุดๆไปเลยครับ ความสัมพันธ์ราบรื่นเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ จะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแบบสุดโรแมนติก ส่วนใครที่ยังโสดสนิท เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะดวงดาวจะนำพาให้ไปเจอกับคนพิเศษ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ที่คลิกกันสุดชื่น จนพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรู้ใจก็ได้นะ มาถึงวันสำคัญกันบ้าง วันที่ 1 และ 15 ของทุกเดือน เป็นวันที่ดวงดาวเรื่องงาน และเรื่องเงินมาแรงเป็นพิเศษ สีมงคลที่ควรมีติดตัวไว้ ได้แก่ สีแดง สีส้ม และสีเหลือง ส่วนเลขมงคลคือ 1 5 และ 9 คำแนะนำง่ายนายสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้คือ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ โอกาสดีๆ รออยู่เพียบ วางแผนการเงินให้รอบคอบ และแบ่งเงินไปทำบุญบ้างเพื่อเสริมดวง เรื่องความรักก็อย่าลืมเปิดใจและดูแลคนรักให้ดีที่สุดนะครับ นอกจากนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้มีพลังในการทำงาน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สรุปแล้ว ช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดีของชาวราศีมังกรเลยก็ว่าได้ ทั้งเรื่องงาน เงิน และความรักปังสุดๆไปเลย ใช้ชีวิตให้เต็มที่ มุ่งมั่น ทำตามความฝัน และมีความสุขกับทุกวันนะครับ ขอให้โชคดี